สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้มา เช้าหน่อยนะครับ แสงแดดตอนเช้า เมื่อคืนนอนดึกไปผสมฮอร์โมนให้ ท่านผู้ชมอยู่นะครับผม ใครที่สั่งฮอร์โมน ตายังแดงอยู่เลย เอาวันนี้เดี๋ยวผมจะ มาคุยเรื่อง การทำใบนะครับ เทคนิคการทำใบให้เขียวให้มันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมหาที่เดินก่อน ท่านใดที่สั่งฮอร์โมนไว้นะครับผมผมจัดส่งให้วันนี้นะครับ เดี๋ยวรอรับอีกประมาณไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ รอรับได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดส่งแบบ อ่าแบบแบบด่วนให้นะครับ อ่าใครที่ยังสนใจฮอร์โมนอยู่ตอนนี้ก็ยังสั่งได้นะครับหรือจะขอเป็นสูตรก็ได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ อ่าทักมาหาผม อยากจะได้ฮอร์โมนหรืออยากจะได้สูตรบอกกันตรงๆเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจผม ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอยู่แล้วนะครับ ทักมาหาบอกคุณเนมครับผมอยากได้สูตรทำฮอร์โมนโอเคครับบอกกันตรงๆเลย ผมจะได้ตอบคำถามถูกต้องนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกล้องไปด้านหน้านะครับ นี่ก็อยู่กับลุงเลิศ ลุงเลิศมาตอนเช้า มาก่อนผม ลุงเลิศผสมฮอร์โมนให้ลูกค้าเสร็จหรือยังครับ
อ่าเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
โอเคเสร็จเรียบร้อย เอาวันนี้เดี๋ยวผมจะมา มาเรียนรู้เทคนิคการทำใบยังไงให้เขียวมันนะครับผม มันมีเทคนิคอยู่แต่ตรง ในส่วนนี้ต้องใช้ความชำนาญ ในเรื่องรอบใบและวันเวลาอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนตรงนี้ สังเกตดูว่าใบชุดใหม่ผม นะครับจะไม่ค่อยใหญ่ เพราะว่าผมได้ทำการคุมใบนะครับให้มีขนาดเล็กลง เนื่องด้วยว่าในสภาพอากาศข้างหน้ามันจะเข้าหน้าหนาว นะครับมันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เราพยายามทำให้ใบเขาเนี่ย <coughs> ไม่ต้องมีความใหญ่มากก็ได้นะครับเพราะว่าป้องกันการคายน้ำ นะครับเอาใบเล็กๆแต่มีความแข็งแรง นะครับเพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเรา อ่าไม่ได้ ยังไงอะคือไม่ได้ให้เขา ปรุงอาหารอะไรมากมายอยู่แล้วให้เขาพยุงตัวเองให้รอดผ่านฤดูหนาวไปถือว่าดีแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาเดินดูต้นอื่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆ เป็นหวัดด้วยครับ นะครับ สังเกตดูใบจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ เทคนิคการทำใบใบให้ใหญ่และใบให้เขียวนะครับ มันอยู่ที่การใส่ปุ๋ยทางดิน นะครับ อยู่ที่การใส่ปุ๋ยทางดินล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้น นะครับ ตัวฮอ
ข้ามตัวใหญ่ไหมครับ
อันนี้พอ
มันข้ามตัวใหญ่มันเด้อ
กัดยอดบ่
บ่มันมาเกาะซื่อๆ ที่มาเบิ่งเพี้ยนมันมากิน บ่ปล่อยให้มันกินเลย
โอเคครับ ไปเรื่อย ส่วนฮอร์โมนหน้าที่หลักของเขานะครับ ก็คือ อ่ะเร่งการเจริญเติบโตของยอดนะครับ เร่งการเจริญเติบโตของยอด แต่ถ้าเกิดเราใช้ฮอร์โมนรวมมีส่วนนะครับ ในฮอร์โมนรวมมันมีธาตุอาหารนะครับ มีส่วนทำให้ใบเขียวใบมันและก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ยอดตัวนั้นคือ ต้องคอยเบิ่งแมลงกัดนะตัวแห้งๆตัวนั้นเป็นแมลงที่ไปกัดกินยอดต้องต้องคอยเบิ่งดี
มีแมลง
ตัวนั้นมีเหลือกิน เอามา
โอ้ อ่ะไอ
มีตัวโค้งๆอยู่
โอ้ ยแมงคาม ไอตัวนี้เขาไม่กินยอดทุเรียนนะครับ ไม่ทำร้ายต้นทุเรียนไม่เป็นไรปล่อยไว้ได้
อืม เนี่ยไม่กิน
โอ้ยเยอะ โอเคครับคุยกันต่อ ลุงเลิศเรียกให้มาดูไอ้ แมลงคาม ที่บ้านเรียกแมลงคาม อ่ะเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ขออภัยด้วยนอกเรื่องไปนานเลย การจะทำให้ใบเขาเขียวของมันเนี่ยนะครับ คือมันมีช่วงเวลาอยู่นะครับ มันมีช่วงเวลาอย่างยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ใบเขาเป็นใบเพสลาด นะครับ ตอนที่ใบเขาเป็นใบเพสลาด ตอนนั้นเขาพร้อมที่จะปรุงอาหารแล้วนะครับ เขาพร้อมที่จะปรุงอาหาร พร้อมที่จะเกิดความเขียวความมัน นะครับ เราใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ มาก่อนแล้วอย่างน้อย สองเดือน นะครับ คือเราเติมปุ๋ยทางดินอย่างน้อยสองเดือน นะครับ มันถึงจะส่งผลต่อรอบใบถัดมา พอจะนึกออกไหมครับ คือ ฮอร์โมน มีหน้าที่เร่งยอดให้แตกออกมานะครับทำให้ยอดเนี่ย แตกออกมาได้สวย นะครับ ใบสวย แล้ว ปุ๋ยทางดิน นะครับ มีหน้าที่ทำให้ใบเขาเนี่ยใหญ่และเขียวมัน ดังนั้น มันจะสัมพันธ์กันหมดนะครับเราจะฉีดฮอร์โมนอย่างเดียวเลย มันไม่ได้นะครับ ผมจะบอกให้เข้าใจไปเลยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่นะครับว่าใช้ฮอร์โมนที่สวนคุณเนมแล้วจะได้เป็นแบบนี้จะได้ใบเขียวใบใหญ่ใบมันโดยที่เราไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเลย ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้การฉีดฮอร์โมนมันก็จะเร่งให้เขาแตกยอดเติมอาหารทางใบ นะครับแต่มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง อ่ะตอนนี้ผมเร่งใบเขาแก่แล้วนะครับเพราะว่าผมจะเตรียมตัวรับลมหนาวแล้ว นะครับผมจะเร่งให้ใบเขาแก่เรียบร้อย มาช่วงนี้ใบผมจะไม่สวยแล้วครับจะใบไม่ใหญ่ นะครับเพราะว่าผมจะเร่งให้ใบเขาแก่สังเกตดูนะครับ มีความแก่นะครับ มีความแก่ นี่ครับ เพื่อที่จะให้ทานทนทานนะครับต่อลมหนาวและอากาศหนาวได้ดี นะครับไม่ต้องเอาใบใหญ่มากในช่วงนี้เราไม่ต้องเน้นความสวยเลยนะครับจะเข้าหน้าหนาวเนี่ยไม่ต้องเน้นความสวยเลย ขอแค่มันอยู่รอดนะครับขอแค่มันอยู่รอดปลอดภัยให้พ้นหน้าหนาวไป นะครับพอพ้นหน้าหนาวแล้วนั่นถึงจะเป็นฤดูกาลที่เราเนี่ย จะบำรุงต้นให้เจริญเติบโต ไอช่วงหน้าหนาวเนี่ยงดเลยนะครับฮอร์โมนงด อย่านะครับอย่าฉีดเป็นอันขาด ไม่ควรเลยนะครับ ฮอร์โมน สิ่งที่ท่านควรจะทำก่อนเข้าหน้าหนาว คือฉีดแมกนีเซียม ให้ใบเขาแก่ตัว นะครับให้ใบเขาแก่ตัว แมกนีเซียมเดี่ยวๆก็ได้นะครับแมกนีเซียมเดี่ยวๆก็ได้ฉีดให้ใบเขาแก่ตัวนี่ นะครับให้ใบเขาแก่อย่างนี้เลย แต่ที่สวนได้อีกรอบ เพราะว่าหนาวผมจะมาช้าคิดว่าอาใบชุดเนี้ยผมทำแก่เร็วเพราะผมอยากผมอยากได้อีกใบหนึ่ง นะครับผมอยากได้อีกใบหนึ่ง พอจะนึกออกไหมครับ ว่า ใบจะสวยจะเขียวจะใหญ่จะมัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ฮอร์โมนอย่างเดียว นะครับมันขึ้นอยู่ที่ปุ๋ยด้วย ปุ๋ยเลยปุ๋ยเป็นหลัก อินทรีย์วัตถุ เป็นหลัก นะครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยนั้น นะครับ เราใส่เสร็จแล้วมันจะส่งผล ในสองเดือนข้างหน้า โดยประมาณ ไม่ใช่ว่าเราใส่วันนี้อาทิตย์หน้าเห็นผลเลยสวยเลย ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่หลักการของอินทรีย์วัตถุ ถ้าเกิดอยากจะสวยเร็วๆนะครับ เคมี เคมีจ๋าเลย แต่มันค่อนข้างที่จะเสี่ยง เสี่ยงยังไง ส่วนมากจะเป็นต้นทุเรียนเล็กนั่นแหละที่จะรับสารเคมีพวกนี้ไม่ค่อยได้ที่จะรับธาตุอาหารพวกนี้ไม่ค่อยได้ นะครับเพราะระบบรากยังไม่แข็งแรง ระบบรากยังไม่แข็งแรงนะครับซึมซับธาตุอาหารจำนวนมากยังไม่ดีพอ เดี๋ยวใบเขาร่วงเดี๋ยวใบเขาไหม้ นะครับยิ่งตอนนี้จะเป็นตอนที่ ไม่ใช่จะเป็นดิที่ผ่านมาเมื่อกี้เมื่อเดือนเศษๆเมื่อกี้ มันเป็นช่วงที่คล้ายๆว่าเหมือนจะเปลี่ยนถ่ายฤดู ในช่วงที่ฝนตกหนัก ใบเขาเนี่ยร่วงค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งมันเป็นปกตินะครับไม่ต้องตกใจทีเนี้ย มันอยู่ที่ว่ายอดใหม่เขาแทงขึ้นมาเนี่ยเราจะอ่า เก็บเขาได้อยู่ไหมเราจะเก็บแมลงได้ไหม นี่นะครับทำให้แก่เลยนะครับ ทำให้แก่ไปเลย ไม่ต้องสนใจและความสวยของใบ ตอนนี้ ให้มาดูความสวยของใบตอนนี้มันไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว เพราะว่าผมไม่เน้นความสวยแล้วผมจะเน้นให้เขาแข็งแรง เน้นให้เขาแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามันจะได้อ่า ทานต่อลมหนาวที่จะเข้ามา ไม่งั้นใบร่วงแน่ครับใบร่วงทั้งต้น ของผมปีก่อนก็ร่วงนะครับร่วงร่วงเกือบ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใบที่อยู่บนต้นเนี่ยเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงเลย ตอนนี้ผมแต่งกิ่งออกไปเยอะด้วยนะครับสังเกตดูต้นโล่งๆนะครับแต่งกิ่งออกไปเยอะมาก แต่ยังแต่งไม่เสร็จนะครับยังเหลือกิ่งเล็กๆที่ผมต้องซอยออกอีก นะครับเนื่องด้วยผมเนี่ย ทำใบไว้ เอาทำใบไว้ใหญ่ นะครับทำใบไว้ใหญ่ทีเนี้ย มันก็เลยแต่งใบออกได้ไม่เยอะ เพราะว่าจำนวนใบที่อยู่บนต้นมันค่อนข้างจะน้อยนะครับใบใหญ่ก็จริงแต่น้อย สังเกตดูเหมือนมันจะหนาแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หนานะครับ ถ้าเกิดท่านเข้ามาเห็นด้วยตาเปล่าอยู่ที่สวน อย่างเช่นกิ่งเนี้ย นะครับ มันมี ไม่ถึงประมาณประมาณแค่สิบใบเองนะครับ มันมีแค่สิบใบเอง เนี่ย มันหนักใบมันก็เลยนอนลงมาเฉยๆเราก็เลยดูเหมือนมันหนาถ้าเกิดมันเป็นทุเรียนปกติใบมันจะชี้ขึ้นอย่างนี้ นะครับมันจะเราจะมองว่ามันบางทันทีเลย อย่างนี้แต่ผมต้องแต่งกิ่งอีกเยอะนะครับส่วนแขนงเออนี่นี่นี่สำคัญนะครับแขนงท่านใดที่อยากแต่งกิ่งแต่งอะไรแขนงผมว่าแนะนำว่าปล่อยไว้ก่อนนะครับ ปล่อยไว้ก่อน อ่ะส่วนเหตุผลที่ต้องปล่อยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคุยกันในคลิปนี้มันจะยาวเกินไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามา อ่าเข้าใน ส่วนของฮอร์โมนของเรากันบ้างนะครับท่านใดที่สั่งไปแล้วนะครับสั่งไปแล้ว วิธีการใส่วิธีการใช้งานนะครับคือทุเรียนเล็กเนี่ย ท่านผสมตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อย่าใส่เยอะ ถ้าเกิดทุเรียนหนึ่งปีสองปีสามปีผสมยี่สิบซีซีได้นะครับยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรส่วนสี่ปีขึ้นไปหรือว่าสามปีใช้สี่สิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่จำนวนใบที่อยู่บนต้นด้วยนะครับ สังเกตดูใบ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกนะครับต่างหาก สำหรับเรื่องการทำใบ นะครับการทำใบ เนี่ยการทำใบเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเป็น อ่าเป็นเดี่ยวๆเฉพาะการทำใบของเขาเลยนะครับผมจะไม่เอาเรื่องอื่นเข้ามาแทรกอย่างคลิปนี้คลิปนี้ผมพูดหลายเรื่องหน่อยมันก็เลยจับประเด็นไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวผมจะแยกให้อีกหนึ่งคลิปต่างหากการทำใบเดี่ยวๆเลยนะครับ การทำใบตั้งแต่เริ่มใบที่หนึ่งจนถึงใบสุดท้ายเพื่อเตรียมเข้าหน้าหนาว นะครับ นี่คือช่วงใบที่หนึ่งนะครับนี่หนึ่งยอดจะมีใบ สองสี่หกมีแปดใบมีเก้าใบนะครับ เก้าใบ มีประมาณแปดเก้าใบนะครับ คือช่วงที่หนึ่งคือชุดที่หนึ่งชุดเดียวนะครับมีประมาณแปดเก้าใบเดี๋ยวผมจะ พามาเรียนรู้วิธีการทำนะครับ ทำยังไงให้ได้ใบแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้มองมันมองดูต้นมันไม่สวยแล้วครับเพราะว่าผมเร่งให้เขาแก่แล้วขนาดใบก็จะเล็กนะครับ ผมว่าเตรียมเข้าหน้าหนาวแล้ว บ้านผมมันหนาวนี่มันหนาวจัดนะครับมันหนาวแบบ คือ ถามว่ามันหนาวจัดขนาดเท่าเทียบภาคเหนือไหมมันไม่เท่าครับแต่ว่ามันหนาวแบบฉับพลัน มันหนาวแบบฉับพลันทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยทำให้พืชเราเนี่ยมันปรับตัวไม่ทัน คือวันนี้ร้อนพรุ่งนี้มันหนาวเลยหนาวพึบ ลดลงไป ต่ำมากองศา หนาวพึบลงไปทีนี้ต้นทุเรียนของเรามันก็เหมือน เหมือนแบบ อยู่ดีๆอยู่ในอากาศปกติ นะครับพอพรุ่งนี้เอาเข้าห้องฟรีซ อะไรประมาณเนี้ย พอพรุ่งนี้มาร้อนปกติ วันต่อไปอีกเหมือนฟรีซไว้อีก อย่างเงี้ยอากาศบ้านผมมันจะสลับไปอย่างงี้นะครับมันจะไม่ค่อยๆหนาวแล้วก็หนาวขึ้นไปเลย แล้วก็หายไม่ใช่ครับมันจะหนาวแบบ หนาวแบบลมมาหนาวลมหมดหยุดหนาวอะไรประมาณเนี้ยครับที่บ้านผมอากาศมันค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับมาเป็นมา สองสาม ปีแล้ว อากาศอย่างเงี้ยคนทำทุเรียนปวดหัวครับ อยู่ที่ใจแล้วแหละจะนิ่งพอไหมนะครับ การทำทุเรียนเนี่ยอยู่ที่ใจเราแหละจะนิ่งพอไหม ช่วงหน้าหนาวเราทำอะไรกับเขาไม่ได้นอกจากให้น้ำเยอะๆนะครับหลังจากนั้น วัดและวัดคนดูแลสวนว่า จะฟื้นต้นได้เร็ว ใครได้เร็วกว่ากัน นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยก การทำใบให้นะครับการทำใบ ตั้งแต่ จะเริ่มชุดที่หนึ่งยัน ชุดสุดท้ายก่อนเข้าหน้าหนาว นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมเนียมจากสวนลุงเลิศต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ